สวัสดีครับหลวงกิจ Channel ครับเอาบ้านมาฝากครับบ้านทรงโมเดิร์นอีกหลังครับแต่ว่า หลังนี้มุงด้วยเมทัลชีตนะครับ อันนี้โครงสร้างเนี่ยเป็นไม้ครับเสาหน้า5นะครับบ้านเนี่ยกว้างถึง3เมตรนะครับลึก6เมตรนะ18ตารางเมตร หลังนี้ขายอยู่ที่ 234,000นะ แต่ยกสูงนี่ 270,000นะครับ ทรงโมเดิร์นนะครับ นะฮะมี1ระเบียง1ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำครับมีพื้นที่ใช้สอยห้องน้ำด้วยฝาบ้านตีแบบแนวเรียบนะ ขอโทษนะตีแบบแนวนอนนะฮะ นี่มานั่งข้างหน้า เนี่ยก็คือ1ตัวครับ3เมตรครับ นี่ด้านข้างนะฝั่งขวาครับ หากใครสนใจนะโทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ ชี้เป้าซื้อบ้านครับจังหวัดนี่นครเลยครับนครศรีธรรมราช อำเภอนาบอนนะอยู่ใกล้ๆสามแยกหนองดีครับขาล่องใต้นะมองซ้ายมือถ้าลงใต้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเข้า วิ่งมาจากข้างบนข้างล่างขึ้นกรุงเทพอ่ะ ต้องมองขวามือและยูเทิร์นกลับมานะครับ โอเคครับวันนี้เอาบ้านมาฝากครับนะหลังไซส์เล็กๆครับราคาก็ ประหยัดกระเป๋า นะประหยัดตังค์นะครับ วางหัวไร่ปลายนานะครับสบายเลย ส่วนตำหนิอะไรมั่งมันคือก็เดี๋ยวก็ทำให้ใหม่ให้ลงสีให้ใหม่ เขาย้ายมาจากโครงการใหญ่ครับ มีประตูเปิดมาข้างหลังครับ สีที่ยังไม่สมบูรณ์แบบเดี๋ยวเขาทำให้ใหม่ผมบอกแล้วว่าเขาย้ายมาจากโครงการใหญ่ นะครับมันก็ต้องมีบ้างแหละโดนตลกนะฮะเดี๋ยวก็เขาทำให้ใหม่ลงสีให้ใหม่ ไปส่งให้ลูกค้านะเขาลงสีให้ใหม่อยู่แล้วครับมีการบิ้วหัวเสาด้วยนะ บิวที่เสานะฮะฝ้าเพดานตีแบบอย่างที่เห็นนะฮะเอียงตามหลังคาครับ ก็เอียงตามจันทันนะฮะ นี่คือบ้านทรงโมเดิร์นนะครับนี่ผมเดินมาด้านขวางซ้ายแล้วนะ บานประตูก็มีช่องละ1บานครับเป็นบานประตูเกี่ยวบานประตูปิดเปิด เดี๋ยวเราไปเดินดูภายในบ้านนิดนึง บันได3ขั้นนั่นก็ความสูงประมาณสัก60เซนนะฮะท่านผู้ชม60 50 70นะ โอเคครับนี่คือระเบียง1.50 เมตรคูณ3มานั่ง1ตัว นะครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วนี่ฝ้าเพดานนะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับระบบไฟพร้อมนะครับบานประตูทางเข้าบ้านก็ ความสูง2เมตรนะครับเป็นบานประตู แบบสไลด์นะฮะ สไลด์เดี๋ยวก็รายละเอียดต่างๆนี่ก็เก็บให้หมดลูกค้าไม่ต้องกลัวครับ ผมชี้เป้าไว้ซื้อบ้านแค่นั้นเองครับ ห้องนอน3 คูณ 3ครับวางหัวไร่ปลายนาอันนี้สบายเลยมีห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้าด้วยสี่เหลี่ยมนะฮะฝ้าเพดานนะ นี่หน้าต่างสองฝั่งก็ฝั่งละ2บาน ระบบไฟพร้อมบานประตูก็เปิดไว้ข้างหลังนี่ฮะ ก็ใส่ให้ครับสำหรับต่อเติมอะไรทักอย่างหนึ่งแต่ห้องน้ำมีให้ไหมห้องน้ำนะฮะ1 เมตร 50นะครับห้องน้ำ1 เมตร 50คูณ เกือบ2 เมตรนะครับ ประมาณ1 เมตร 8โอเคครับโลกิจ Channel มาฝากครับ ระบบไฟพร้อมน้ำพร้อมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูราคาอีกทีครับ นะ อ๋อราคาก็อย่างที่ผมบอก นะครับ เมื่อกี้บอกไปต้นคลิปแล้ว นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเอาไม่ยกสูงก็ 234,000 บาท ส่วนราคาต่อรองกันเองนะครับ คุยกันเอง นาบอน โครงการใหม่นาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับ ใครจะไปรู้ครับว่าบ้านเราคนใต้ก็มีบ้านน็อคดาวน์ด้วยนะครับขับรถผ่านไปผ่านมาแวะมาชมได้ นะครับ สั่งทำออเดอร์ใหม่ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบหลังนี้สั่งทำใหม่เลย นะครับ ไม่ชอบหลังคาเมทัลชีตก็เปลี่ยนเป็นกระเบื้องได้ คุยกันได้รายละเอียด อันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ